สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks เรามาที่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี กับภารกิจน้ำเพื่อบ้านพักอาศัย ใครที่กำลังเจอปัญหามีกลิ่น หรือตะกอนกวนใจอยู่บ้าง มาดูกันว่าเราจะติดตั้งระบบกรองน้ำคุณภาพสูง เพื่อจบปัญหาน้ำที่นี่ได้อย่างไร ติดตามได้เลยครับ เรามาสำรวจหน้างานที่นี่เป็นบ้านเดี่ยว ที่ลูกค้าให้ความสำคัญกับการดูแลบ้าน และสุขภัณฑ์เป็นพิเศษ โจทย์ของเราคือ ติดตั้งระบบกรองน้ำใช้ก่อนเข้าถังเก็บน้ำ เพื่อให้น้ำที่เข้าบ้านสะอาด ตั้งแต่วินาทีแรก ลดปัญหาคราบตะกอนและหินปูน ที่อาจทำให้สุขภัณฑ์เสียหาย สำหรับการติดตั้ง เราจัดเต็มด้วยระบบกรอง PremiumDrinks ที่พร้อมจบทุกปัญหา ระบบประกอบด้วยถังไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตร สอง ถังหลัก ถังแรกบรรจุสารกรองแมงกานีสและคาร์บอน เพื่อกำจัดสนิม และกลิ่นไม่พึงประสงค์ ส่วนถังที่สองคือเรซิน เพื่อจัดการคราบหินปูนได้อย่างอยู่หมัด และเราติดตั้งระบบเกลือล้างสารกรอง และเกจวัดแรงดัน หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ เพื่อให้คุณตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบได้ตลอดเวลา มั่นใจได้เลยว่าน้ำที่ได้จะสะอาด และปลอดภัยแน่นอนครับ หัวใจสำคัญเพื่อให้งานเกิดประสิทธิภาพสูงสุด คือการวางระบบท่อประปาที่ถูกต้อง เราได้ทำการวางระบบใหม่ ทั้งในส่วนของมิเตอร์น้ำ ปั๊ม ระบบกรองน้ำคุณภาพสูงของเรา และสุดท้ายน้ำสะอาดจะถูกเก็บไว้ในถังเก็บน้ำ เพื่อให้คุณได้ใช้น้ำได้อย่างต่อเนื่อง และไม่มีสะดุดครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้ PremiumDrinks ได้ดูแลระบบน้ำที่บ้านนะครับ หากกำลังเจอปัญหาน้ำขุ่น น้ำมีกลิ่น หรือคราบหินปูนกวนใจ อย่าลังเลที่จะปรึกษาเรา เราพร้อมให้คำแนะนำและบริการติดตั้งที่ครบวงจร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ เพื่อไม่พลาดผลงานดีๆในคลิปถัดไป